สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน สามสิบกลีบพันตับนะครับ สามสิบกลีบพันตับ เนื้อใหม่ๆ นะครับ แดงๆ เอา ขอจักมื้อครับพี่น้อง ซ่าๆ ลง ลองเบิ่งนะครับ มีเนื้อนำจักหน่อยนะครับ มีเนื้อมานำ เนื้อแดงๆ ใหม่ๆ สดๆ แล้วก็มีสุกพร้อมครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่าวท้าวเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว บ่ได้เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เฮ็ดมาเรียบร้อย <laughs> เฮ็ดแจ่วมาเรียบร้อยครับ แจ่วเพี้ยขมๆ นะครับ เอา ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเด้อครับเด้อ เอา มื้อนี้แกล้มมะระหน่วยใหญ่ๆ งามๆ นะครับ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ กับผักกอก ผักกอกใบกอกนะครับ ใบกอก อันกอกป่า กอกป่ากอกธรรมชาติ เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ฝูงบินต่ำขึ้นหลายแท้มื้อนี้ เอา กับผักหัวเสือ มา ซอยแซ่บๆ นำบ่าวท้าว พุ้นนะ แกล้มพริกนำ โอ้ย เหงื่อไหลเลย มาพี่น้องมา ซอยจักหน่อย เนื้อก็บ่หลายนะครับมื้อนี้ เน้นสามสิบกลีบกับตับ โอ้ เป็นหยุ่งเป็นใหญ่ โอ้ย มีดใหม่ มีดใหม่พี่น้อง เข้าดีขนาด จวดเลย โอ้ คัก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  พุ้นนะ โอ้ย ฝูงบินต่ำก็ได้ เอ้า ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ช่วงนี้หลายหลายฝูงบินต่ำ อุ้ย เบิ่งพุ้นนะ <laughs> ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำพาดครับ นี่ ใส่ตอนใหญ่ๆ ใส่กับตับ 8 คูณ 8 ไปโลด นี่ละ ยามมันคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำบ่าวท้าวมื้อนี้ อยู่นา อยู่นาเฒ่าพ่อ นาพ่อบ่าวท้าว นาบ่าวท้าว เอ้า <laughs> นี่ ตับผ่าเคิ่งจักหน่อย ตอนสิใหญ่ๆ เอ้ย พุ้นนะ ตอนซ้อนเลยพี่น้อง โอ้ จวด จวดเลย เป็นลูกเต๋าใหญ่ๆ เดี๋ยวซดเอาโลดครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ย พ่อค้าก็ฮู้ใจครับ จัดให้เลย จัดไปตอนใหญ่ๆ เพิ่นว่า คำใหญ่ๆ โอ้ย ลมมาแล้วพี่น้อง เย็นซวยๆ ว่าหั่น ฮ้อนๆ เอา พุ้นนะ โอ้ ตับบักหลายหนึ่ง เอาเนื้อจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนื้อบ่หลาย เอาเนื้อจักหน่อย ใส่นี่เข้าไป โอ้ <laughs> นี่ละ สวย โอ้ มีดดีครับพี่น้อง ซอยดีขนาดมีดใหม่นี่ เอา คันบ่พอก็จั่งจัดใส่อีกพี่น้อง มา รอมึงก่อน เดี๋ยวบ่าวท้าวจัดสถานที่ใหม่ โอ้โห ห่วย โอ้ สามสิบกลีบ บ้า เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า มา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ เดี๋ยวจัดสถานที่ใหม่ก่อน เอา แนมเห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ตั้งใหม่ <laughs> เอา มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ มื้อนี้ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยามเที่ยง โอ้ย ฝูงบินต่ำก็หลาย ฝูงบินต่ำหลายโพด เบิ่ง ใส่สามสิบกลีบพันตับ โอ้ ตับอันใหญ่แท้ละ <laughs> เบิ่งนะ บ่ได้กินโดนเป็นจั่งใดพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำคือเก่าบ่ โอ้ แจ่ว ยังหวานจ่วยๆ คือเก่า ฝูงบินต่ำหลายโพด พู้นนะ ตับอันใหญ่ๆ มันยังคัก ใส่ตอนใหญ่ๆ หรอครับ ใส่ผักกวากไว้นำครับ ต้องสมปล่อยลอยจักบาดหนึ่ง โอ้ ใส่บักพริกหน่อยเข้าไปคือเผ็ดแล้วบัดนี้ บักพริกก็เผ็ดเนาะ <laughs> ยังมาตอมเดียว มึง มาพี่ <laughs> เอา ไปตอมไม่หุ่น ให้ระบวงบ่าวครับ สดจักบาทนะ บ่เห็น บ่เป็นหยัง แฮงไรแฮงมาตอมดี ยามธรรมชาติพี่น้อง เพิ่นก็สิหลงปัดแมงวันนำบ่าวท้าวแล้วสิ <laughs> เบิ่ง ใส่พันเข้าไปพี่น้อง พันตับ โอ้ เก็บ อยากเก็บของยาย แล้วจั่งว่ายายลาวบ่อยากปลูก ปลูกแล้วบ่ทันใหญ่ไปเก็บของลาว เอาแนวมาวางดักไว้ก็บ่อยู่ บ่ไป อยากมาตอมตรงนี้ มันหลายบ่ พันตับเข้าไป ยังแซ่บคือเก่าครับ ลมพัดไปในแมงวัน <laughs> มันหลายครับ เอา ใส่เข้าไป ใส่พริกหน่วยไปก็คัก เบิ่ง ลองเบิ่งเนื้อก่อนพี่น้อง พออยู่ หม่องกรุบกรุบ 30 กีบ 30 กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้ว เครื่องแมงวันมันมี เบิ่ง ฟ้าวกินนี้มันมี โอ้ ใบไผ่ย่อยลงมา นี่ โอ้ เสียงรบกวน เสียงรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ บินมึงมังมึงมัง ดังบื้อบื้อบื้ออยู่ <laughs> ขึ้นดังเลย ลองเบิ่งตัวสุกก่อน <laughs> ตาเขิง ตาเขิงสุกหยาบ สุกแล้วก็ยังหยาบอยู่ เอ้า ถ้ามันหยาบก็เอาดิบนั่นล่ะ นี่พี่น้อง ยอดใหม่ๆ ต่อยเอาต้นกอกอยู่ <laughs> โอ้ย เผ็ดหลายเด้อบัดทีนี้ <laughs> กัดบักพริกหน่วยนี่มันเผ็ดคัก 30 กีบ พันใส่กับตับ 30 กีบ กรุบกรุบ ผักหลายผัก จักสิกินผักหยังแหน่ <laughs> พี่น้องสิมาไล่แมงวันซอยบ่าวท้าวกับบัดนี้ละ คือไว้ก่อน พันดิน นี่ กรอบนอกนุ่มในนะพี่น้อง <laughs> กินข้างนอกกรุบกรุบ ยำปุ๊ดเข้าไปเบ้อ แฮงมาหลาย สิกินผักคาอะไรแมงวัน เริ่มฮ้อนมาแล้วพี่น้อง ทางพุ้นอาบน้ำเลย <laughs> ย้อนมันฮ้อนหลาย เอ้า <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> ฝูงบินต่ำก็ได้ ใส่ก่อน พันก่อนจักคำ เนื้อบ่ปานใด ใส่แต่ตับไปบ่าวท้าวนี่ แมงวันหลายๆ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ 30 กีบมุ่นมันก่อนนะ เป็นมุ่นๆ เอ้า บีบออกก่อนจักหน่อย โอ้ย แมงวัน ฝูงบินต่ำ อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตัวนี้สุกบ่ปานใด <laughs> สิหยาบๆ โอ้ ครึ้มแล้ว มืดแล้วบ่าวท้าว เอ้า คลิปนี้ก็ทุลักทุเลจักหน่อยครับ ไล่ฝูงบินต่ำนะครับ ไอ้ 30 กีบพันตับ ดนๆ จั่งมากินนะครับ ห่างหายไป โอ้ โดนเติบเลยพี่น้อง จั่งได้มาจุนี่ ช่วงโควิดมาทีแรกๆ โอ้ บ่กล้าครับ แล้วก็ช่วงนี้มันก็ถือว่าซาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งนะครับ ก็ยังแซ่บๆ คือเก่า กรุบๆ 30 กีบ แล้วก็นุ่มๆ หวานๆ ตับหวาน พ่อค้าเพิ่นก็ใจดีขนาดนะครับ จัดให้บ่าวท้าว เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับ เพิ่นบ่กินเนื้อ แล้วก็บ่กินดิบนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ